สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกม ที่ชื่อว่า Hinatosho ให้ดูนะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับไอดอลนะครับ เป็นแนว กันป้อมครับ ซึ่ง ช่วงนี้มือขึ้นครับ เปิดได้การ์ดดีครับ ก็เลยอยากมาเล่นให้ดูครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมครบรอบปีครึ่งนะครับ ที่เกมนี้เปิดมาในชื่อกิจกรรมว่า Cycle Battle สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าตัวกิจกรรมเป็นยังไง สำหรับคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็ต้องมี cycle ก่อนนะครับ cycle ก็จะเป็นคล้ายๆกับจินหรือว่า clan ของเกมอื่นนะครับ ถ้าใครไม่มี cycle ก็เข้าร่วมกิจกรรมไม่ได้นะครับ สำหรับเนื้องานกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนออกเป็นสามโซนนะครับ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยเราก็ต้องไปไล่ตีนะครับ เก็บให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีบอสประจำแต่ละโซนออกมา เมื่อเราเคลียร์ทั้งสามโซนได้แล้วเนี่ย ก็จะมีบอสใหญ่ครับออกมานะครับ ตัวม่วงนี่ครับเป็นบอสใหญ่นะครับออกมาให้เราจัดการอีกรอบนึง ก็จะเป็นอันสิ้นสุดกิจกรรมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือว่าตีเปิดแผนที่ไปเรื่อยครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะไปตีบอส นี้ขออนุญาตเข้าไปดูของรางวัลก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดตัวละคร แล้วก็ อัปเกรดเป็นวัตถุดิบนะครับ อัปเกรดตัวละคร แล้วก็วัตถุดิบอัปเกรดท่าไม้ตายตัวละคร ก็จะเป็นรางวัลที่เราเคลียร์จากกิจกรรมได้ครับ เล่นกิจกรรมก็จะมา รับรางวัลที่ตรงนี้ สำหรับตัวแมปกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นโซนสามโซนนะครับ แต่ละโซนก็จะมีธาตุ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวแผนที่นี้ก็จะอยู่ใกล้น้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนไฟกับลมนะครับ ด้านล่างจะเป็นโซนลม ด้านบนจะเป็นโซนไฟ อันนี้เป็นโซนลมนะครับ ลมหรือว่าสายฟ้า ก็จะเป็นร่มรื่นครับ เพราะว่าเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น โซนไฟครับ ซึ่งเขาจะแทนด้วยไร่สตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งก็จริงๆน่าจะเป็นพวกไร่พริกนะ มันถึงจะดูเผ็ดร้อนสมกับ ที่เป็นธาตุไฟ ตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ไปทั้งนั้นครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเข้าไปเล่นโซนไฟให้ดูนะ อืม อันนี้ก็จะเป็น monster ที่เราต้องไปตบตีครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายรายชื่อของรางวัล อันนี้ก็จะเป็นทีมของผมครับ ผมก็จัดทีมมาแล้วนะครับ มีทั้งหมดสามธาตุเลย ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำก็ตามแต่ว่าจะไปสู้กับตัวละครไหน ธาตุไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ด้วยการใช้ไฟสู้กับไฟนะครับ ซึ่งไฟกับไฟเนี่ยมันจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อน เข้ามาในส่วนนี้ก็จะเป็นการเชิญ guest นะครับ guest ก็คือ เป็นตัวละครของ คนอื่นที่เล่นเกมเดียวกับเราเนี่ยแหละ เขาก็จะตั้งตัวละครทิ้งไว้ แล้วก็สามารถที่จะไปเลือกมาเป็นสมาชิกในทีมพิเศษได้ครับ ต้องบอกว่าเป็นสมาชิกพิเศษในทีมสิ อ่า มาช่วยเราสู้ ก็เลือกตัวที่มัน ดูเก่งๆ แล้วก็เข้ากับการทำกิจกรรมนะครับ ตัวที่ผมเลือกวันนี้ก็จะเป็น คาโตชินะครับ คาเทพธิดานะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีในกิจกรรมนี้ครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ ถูกเซตมาให้ ชนะทางบอสนะ ซึ่งผมก็มีเหมือนกันครับ คาเทพธิดาธาตุไฟก็จะเป็น
再開ですか？
ฮารุโยะนะครับ
行きましょう。行きましょう。
เดี๋ยวเราลองมาดูครับ ไฟเจอไฟจะเป็นยังไง ก็คือไม่แพ้ธาตุนะครับ ต่างคนต่างไม่แพ้ธาตุ อันนี้ผมเซตเกมให้เป็น speed ปกตินะครับ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น speed ปกติก่อน จริงๆมันค่อนข้างช้านะ เพราะว่ามันนับเวลาตามจริง ถ้าเป็นโหมดเร่ง speed เนี่ย เวลามันจะสองเท่า มันจะเร็วขึ้นสองเท่า มันก็จะเล่นได้ไวกว่า แต่นี้ให้ดูแบบปกติไปก่อน
あのー、笹もらえますか？
อันนี้เป็นตัวแทงของผมครับ น้องหมีอะน้องหมี
しっかり狙わなきゃ。狙わなきゃ。
ติดพิษไปแล้วครับ น้องหมีผม เจองูฉกเข้าไป
来ないで、来ないで。
จะสังเกตได้ว่าตัวเลข damage นี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือเป็น damage ปกติครับ ถ้าศัตรูที่แพ้ทางเนี่ย damage จะขึ้นเป็นสีแดง
女神の
แล้วก็ถ้าเราโดนศัตรูที่แพ้ทางเนี่ยโจมตีใช่ไหม damage ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ก็สังเกตง่ายๆครับ จริงๆก็ดูที่สีตัวละครก็ได้ครับว่า
もらえますか？
สีไหนมันแพ้สีอะไรง่ายๆแค่นั้นเอง แต่ถึงแม้อันนี้จะธาตุเดียวกันก็จริงเนี่ย แต่ว่าก็ผ่านได้ไม่ยากครับ เพราะว่า ตัวละครผมก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียว คือไม่ได้บอกว่าเก่งนะ แค่ใช้ได้ คือพอพอเล่นผ่านได้ครับ ไม่ได้ประเทพอะไร ไม่น่าจะยากครับ ไปกับไฟก็สบาย แล้วก็ผมชอบคาเทพดาตอนนี้มากเลยเนี่ย เพราะว่า ถ้าไม่ตายเนี่ยแบบพลังมากเลย ยิงมาเป็นฝนดาวตกเนี่ยแบบเท่จริงๆ ก็ตีหอคอยฝั่งได้ก็จบแล้วครับ อืม เรียบร้อย
私、うまくやれますか？
เกมก็ง่ายๆประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เช็คว่าใครได้ เอ็ม วี พี ครับ ก็เป็น คาโตชินะครับ เป็นเกรดที่เราไปเชิญมาก็ได้ เอ็ม วี พี ไป นี่ก็เช็คของรางวัลอะไรพวกนี้ครับ อืม ไม่มีอะไรช่วง โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาท่าที่ชนะทางเนี่ยไปตีมอนให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับ ก็เอา ใช้ไฟเนี่ยนะครับไปตีลมครับ เพราะว่าไฟชนะลมเกมนี้ อืมอันนี้ก็ให้ดูแมปนิดนึง เดี๋ยวไปเล่น Very Hard นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะไม่มีการเล่นแบบนี้นะ ปกติกิจกรรมเขาก็ จะเป็นตีบอสตัวเดียวหรือว่ามันมันก็จะมีรูปแบบต่างๆกันไปอ่ะ อันนี้คือว่าใหม่เลย คือว่าต้องไปเปิดไปเปิดพื้นที่ให้ครบสามโซนก่อนถึงจะไปตีบอสใหญ่ได้ อันนี้ คือว่าใหม่มากๆครับ มันปีครึ่งมาเนี่ยมันไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้มาก่อนก็ สนุกใช้ได้ครับ ช่วยกันใน cycle ก็ กว่าจะเปิดเปิด map ครบนี่ก็น่าจะประมาณสองวันนะ ช่วยๆกันตี ก็ถือว่าไม่ช้าไม่นานครับ
はい、任せてください。
เอาแล้วครับ ถ้าไฟเจอท่าลมนะครับ อันนี้ผมชนะท่าเต็มๆนะครับ ก็จะง่ายขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึง จริงๆก็ไม่นิดแหละก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ
あのー、笹もらえますか？
อันนี้บอกเพื่อนๆก่อนนะว่าผม set set เป็น auto นะ คือว่าให้ เอ ไอ เนี่ยมันเล่นเองเลย เพราะว่า คือตัวละครผมโอเคไง ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นเองก็ได้ ก็เลยเซตให้เขาแบบจัดการเองเลยว่าจะเอายังไงก็แล้วแต่คุณเลย
打つね。
ก็ส่วนใหญ่ก็จะชนะตลอดอ่ะ
お日様フロー。
อันนี้ไม่ได้คุยว่าเก่งนะ คือแค่อธิบายระบบเกมให้ฟัง
来ないで。それ。しっかり狙わなきゃ。あ、女神の出席。打つね。行くね。お日様フロー。打つね。私だってやればできる。やればできる。
อันนี้ที่ผมใช้นี่ก็เป็นเวทเรื่องความเร็วนะ ก็ทำให้ตัวละครเดินเร็วขึ้น แล้วก็โจมตีเร็วขึ้น ถือว่าเป็นทีเด็ดเลย เป็นเวทขั้นสามนะ ขั้นแรกเขาจะเป็น Meteor ขั้นสองจะเป็นสายฟ้า แล้วขั้นสามเนี่ยก็จะเป็น เวทเรื่องความเร็ว
一旦下がります。
ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะตอนเจอบอสเนี่ยเราต้องการแบบเพิ่ม speed ในการตีไปทำ damage เนี่ย อันเนี้ยถือว่าโอเคเลย ก็เรียบร้อยแน่นอนครับ ถึงป้อมแล้ว แป๊บเดียว
有言実行できたかな？
อันนี้ต้องขออนุญาตออกจาก map มาที่หน้าเมนูหลักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าระบบมันแจ้งเตือนว่าที่เมนู cycle นี่น่าจะมีอะไรสักอย่างครับ อ๋อ cycle boost ก็คือ rank ขึ้นมั้งครับ ก็ได้ buff พิเศษ แล้วก็น่าจะได้ item แน่นอน อันนี้ก็เป็น item กิจกรรมครับ เอาไปแลกของรางวัลได้ แต่ก็ห่างไกลแล้วกว่าจะแลกได้นะครับ ใช้แต้มสูงมาก ขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อ ตอนนี้ผมก็แวะมาซื้อไอเทมไปอัปเกรดท่าไม้ตายให้กับตัวละครนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ผมรู้แค่ว่าระดับขั้นต่อไปเนี่ยที่ผมจะใช้เนี่ยมันมีไอเทมอะไรบ้างครับ แต่ว่าอีกขั้นต่อๆไปเนี่ยผมไม่รู้เลยครับว่าไอเทมที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นซื้อมั่วครับ ซื้อถูกแค่อันแรกครับ อันต่อๆไปนี่ก็มั่วไปครับ ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องมาเก็บให้ครบทุกอย่างอยู่แล้วครับ ก็ลองสุ่มๆดวงดู บางทีอาจจะได้แค่ขั้นเดียวอาจจะได้สองสามขั้นก็ได้นะ เดี๋ยวลองไปอัปเกรดดูเอาละครับ เมื่อกี้ก็ซื้อของไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะอัพได้กี่ขั้น อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ อัปเกรดก็จะอยู่ที่อันแรกนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่อัปเกรดท่าไม้ตายครับ อืม ผมว่าของไม่น่าจะพอนะ อันนี้ก็เป็นเลเวลสามจากสองพันสาม โอ้ ไม่ได้แล้วครับ ของไม่พอครับ ของขาด อืม อันนี้น่าเสียดายนะ ได้แค่เลเวลเดียวเอง อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นสายโจมตีระยะไกลเหมือนกัน ใช้ของเซตเดียวกัน
任せてください。
อืม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปหาเพิ่มทีหลัง จำไว้ก่อนว่าขาดอะไรบ้าง โอเคโอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูบอสนะครับ เป็นบอสประจำโซนนะครับ จะเอาโซนไฟหรือว่าโซนไหนดี โซนลมแล้วกัน อ่า เอาเป็นโซนลมแล้วกัน เพราะว่ามีคนเปิดไปถึงเจ็ดสิบแล้วก็ผมเนี่ยแหละ เป็นคนเปิดไปถึงเลเวลเจ็ดสิบ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบอสนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเต่าทองผสมกับพินนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีระดับเลเวลนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เราก็ต้อง เรากับเพื่อนใน cycle เนี่ย ก็ต้องช่วยกันฆ่าไปเรื่อยนะครับ เพื่อเปิดระดับไปเรื่อย ซึ่งบอสเลเวลสูงเนี่ยอย่างเลเวลห้าสิบ เจ็ดสิบเนี่ยมันจะไม่สามารถ ฆ่าได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับเพราะว่าการลงเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันมีจำกัด แล้วก็บอสมันถึกมากครับก็จะต้องช่วยๆกันฆ่านะครับอย่างเช่นผมโจมตีไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยแล้วก็ให้เพื่อนๆใน cycle มาช่วยกันฆ่า แต่เราจะลงคนเดียวก็ได้นะไม่แบ่งใครก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ผลึกในการลงเนี่ยเยอะหน่อยอาจจะต้องรอให้มันรีผลึกตัวเกมเขารีผลึกมาให้แล้วก็ลงรอบต่อไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่ทันหรอกครับก็จะมีคนมาช่วยๆกันจำแจมเนี่ยจนมันตาย อันนี้เดี๋ยวก็หาเกรดเพิ่มก่อน ก็จะต้องเป็นพวกคลาสเทพธิดาแหละครับเพราะว่า กิจกรรมนี้คลาสเทพธิดาเนี่ยเขาจะได้โบนัสในการต่อสู้กับบอส ตัวเมื่อกี้ option ไม่ดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ เมเมตัวเมื่อกี้ option ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้มีปังนะครับมีปัง ถือว่าใช้ได้ฮะการเสริมใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปลุยบอสให้ดูกัน อ่านี่ผมขอเปลี่ยนหนึ่งตัวละครนะครับเอาปืนเลเวลสามออกครับ ใส่ปืนเลเวลสี่แทนเพราะว่ามี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับ อืมเรียบร้อย
頑張って勝ちましょう。
อ่าเริ่มนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าตาบอสนะครับเดินมาอย่างน่ารักเลยครับบอสเต่าทองที่มีพินอยู่บนหัว ชอบนะเขาดีไซน์สวยดี
忍んでいきます。忍んでいきます。
แล้วก็บอสตัวนี้นี่ก็มีทีเด็ดอยู่ที่การ debuff ครับ
もらえますか？
เขานี่ชอบ debuff ใส่ตัวละครเรามาก แต่พอดีว่าทีมสีแดงผมเนี่ยน้องหมีเนี่ยทุกครั้งที่เขาโจมตีเนี่ยเขาจะสามารถ buff buff ทั้งปาร์ตี้ได้นะมันก็เลยเป็นการหักล้างกันระหว่าง buff กับ debuff ของเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม ก็เลยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ในการโดน debuff ครับ
忍んでいきます。忍んでいきます。
อืมเรียกตะขาบมาก็ไม่มีอะไรครับ เอามาให้ดูเล่น ใช้เวทเพิ่มความเร็วครับ ก็จะตีเร็วขึ้นโอ้โหดูกระหน่ำด้วยผลดาวตกของเรา อือหือกระเด็นครับ
任務スタートです。
ก็ ไม่น่าจะตายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ต้องร่วมมือกันทั้ง cycle ครับก็ช่วยๆกันไปครับก็คนละนิดคนละหน่อยคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป ถ้าบอสจะถึกนี้ก็บางคนก็อาจจะตีคนที่แบบว่าตัวละครไม่ค่อยดีนะอาจจะตีเขาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มี ตอนผมเล่นใหม่ๆก็เป็นครับ ไอ้ตีเข้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เล่นคนเดียวนี่ท้อเลยยังไงก็ต้องให้เพื่อนช่วย อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์
勝ちましたよ。勝ちましたよ。お役に、お役に。
โอ้โหพอดีเป๊ะเลย ก็จะไม่สู้ต่อนะจะปล่อยให้เพื่อนมาตี คิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็คงมาช่วยกันตีแหละครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกับบอสใหญ่ของกิจกรรมนี้กัน อ่า เอาละครับเดี๋ยวก็จะไปดูโฉมหน้าของบอสกันนะครับก็อย่างที่เห็นครับเป็นนกอินทรีนะครับ อันนี้สังเกตดูว่าเพิ่งจะเลเวลสี่สิบนะครับ ก็ยังไม่มีใครเปิด เลเวลหกสิบกับแปดสิบได้นะครับ แล้วก็ผลึกผมนี่มีแค่สามชิ้นนะครับก็ไม่น่าจะฆ่าได้ครับแต่คิดว่าน่าจะกินเลือดไปได้เยอะพอสมควร ไปครับไป เนื่องจากว่าบอสตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีท่าที่แพ้ทางนะครับคือเขาจะเป็นสีม่วงครับก็คือไม่แพ้ไฟลมน้ำแข็งอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดทีมใหม่ครับเป็นทีมที่ สีอะไรก็ได้ครับแต่ว่าบอสเนี่ยแพ้ทางก็จะเป็นทีมรวมเทพธิดานะครับสามสีของผมก็มีครบเลยครับสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็เสริมด้วยตัวละครอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นตัวแท้งแท้งสายใหม่นะครับกับตัวตีระยะประชิดที่เป็นตัวนินจานะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปเลือกเกตกันก่อนครับ ตัวเกตนี่ผมก็จะเอาสีน้ำเงินนะเพราะว่า เทพธิดาสีน้ำเงินผมเนี่ยมันเป็นสาย buff ไง มันไม่มีตัวโจมตีที่เป็นเวทหรือว่าโจมตีระยะประชิดเดี๋ยวก็จะเลือกจาก ตัวสีน้ำเงินนั่นแหละเพราะว่าจริงๆเอาสีแดงกับสีเขียวก็ได้เพราะบอสมันไม่แพ้สีเลยเลยไง แต่ว่าอยากได้สีน้ำเงินเพราะว่าแดงกับเขียวเนี่ยผมมีตัวโจมตีอยู่แล้ว อืม ไม่มีตัวที่อยากได้นะครับแต่ว่าเลือกนาโอจังมาครับเพราะว่านาโอจังนี่อย่างน้อยก็ เป็นตัวตีระยะประชิดครับ ก็ยังพอมี damage บ้างจริงๆอยากได้อายากะนะอายากะเป็นตัวที่ยิงเวทแรงมาก แต่มันไม่มีก็ต้องทำใจครับ แต่ไว้รอบหน้าก็ได้ ไปครับเดี๋ยวไปดูเจ้าบอสนกอินทรีกันครับมันจะร้ายกาจแค่ไหนครับเลเวลสี่สิบ
準備できてます。準備できてます。
โอ้อันนี้กดผิดครับกดหยุดเกมครับ ผมตั้งใจจะกดโหมดสลับเป็นเวลาปกติครับ
光あれ、光あれ。
อันนี้คือสาเหตุที่ผมไม่ชอบเล่นโหมดเวลาปกตินะเวลาเดินตามปกติเนี่ย
をもたらしましょう。
เพราะว่าทุกอย่างมันจะช้าไปหมดไงเพราะว่าเราเล่นโหมดเร่งเวลาจนชินแล้ว
女神にひれ伏しなさい。
อันนี้ผมให้ดูว่ามันมัน slow motion แค่ไหน แล้วก็ดูทีมผมนี่แบบ มันเสียตรงอะไรว่าทีมผมเนี่ยคือว่า skin มันไม่แรงไงเพราะว่า skin มันมีแค่ขั้นหนึ่งขั้นสองแค่เนี้ย น่าจะประมาณขั้นสามสองตัวนะแล้วก็ขั้นห้าหนึ่งตัวทั้งทั้งที่ตัวอาชีพเนี่ยมันชนะทางนะแต่ว่าของ up skin มันไม่มีไง พอเราเลือกไปซื้อไม่ถูกไงว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นใหม่แล้วก็ไปซื้อใหม่แล้ว up ให้ อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเอาขั้นเจ็ดทุกตัว จริงๆเนี่ยมันมีคลาสเทพธิดาสี่ตัวในปาร์ตี้เนี่ยมันต้องโหด แหมมันเสียดายไง skin เรามันเบาไปหน่อยแค่ขั้นสามแล้วก็อีกตัวก็เป็น buff ด้วยนะไม่ใช่ท่าโจมตี ไม่นั้นจะโหดกว่านี้อีกถ้าเป็นโจมตีสามตัวแล้วก็ได้เกตมาช่วยหนึ่งตัวเนี่ย แต่ผมชอบแท้งผมมากเลยนะไอ้ท่าสายใหม่เนี่ยคือนอกจากโจมตีได้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น dummy ไงเป็น dummy ให้แบบว่า monster เนี่ยมันจะโจมตีเหมือนคล้ายๆเป็นตัวแท้งฟรีหนึ่งตัว และนินจานี่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าโจมตีแล้วติดพิษอย่างบอสเนี่ยบอสติดพิษไปแล้วเนี่ยตัวม่วงๆเนี่ย ชอบมากเลยเวลา ใช้ท่ารัวๆเนี่ย โอ้โหตกมาสองสีแดงเขียว จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้อยู่นะประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอตัวที่ตีเบานี่ดันได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะเอองงเหมือนกัน เดี๋ยวจะลงต่อนะฮะลงต่ออีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวละครดูบ้าง อันนี้เราก็ลงต่อเลยเนี่ยตัวที่เราสู้เสร็จเนี่ยเราไม่ตายก็จะมาอยู่อย่างเนี้ยเราก็สามารถสู้ต่อได้แล้วก็ปล่อยเพื่อนมาสู้ได้ เดี๋ยวเช็คก่อนอายากะมายัง โอเคครับเจออายากะแล้วเดี๋ยว ผมว่าจะเอาตัวแท้งออกเลยนะ จะลองเอาตัว damage ทั้งหมดเลยหกตัว เดี๋ยวขอแท้งออกแป๊บ อืม จริงๆเอาได้ทุกสีเลยนะขอให้เป็นคาเทพธิดาอย่างเดียว เดี๋ยวขอไล่ดูก่อน ตัวไหนโหดๆบ้าง เดี๋ยวขอผมนึกแป๊บเอาตัวอะไรดี อืม เอาเป็นนี้แล้วกันครับ เอาเป็น เบมิโฮ คาร์ด ranger ranger หรือ hunter นะผมลืมชื่อไปแล้ว อืมเอาเป็นว่านั่นแหละ คาร์ดธนูนั่นแหละคาร์ดหน้าไม้ เพราะว่าตัวนี้นี่ผมอัพ skill โจมตีไป max ไง skill ค่อนข้างแรง แล้วก็ทำ stun ได้ด้วยนะทำ stun ใส่พวกมอนธรรมดาเนี่ยบอสไม่น่าจะ stun เนี่ยไม่เคย stun บอสได้เลย มาดูกันครับหลังจากเปลี่ยนเอาแท้งออกแล้วใส่ธนูมาแทนแล้วก็ได้อายกะมาสมใจแล้ว จะโหดขึ้นไหม
女神にひれ伏しなさい。
นกบ้านี่มาถึงก็ อยู่ใกล้ฐานเกินไป แล้วดูตีผมนี่มีแต่บอบบางกันเลยนะ มีแต่ตัว สายเวท มีตัวประชิดแค่ตัวเดียวก็คือนินจานินจานี่คือ แมรี่จังนะฮะ มาริโมโตะแมรี่ อืมผมชอบนี่ตอน ใช้เวทเนี่ยไม้ตายเนี่ย ยิ่งใช้พร้อมกันเนี่ยแบบ มันตกมาแบบเหมือนสายรุ้งอ่ะสามสีอ่ะ แดงเขียวน้ำเงินอ่ะโคตรชอบอะบอกเลย
若君の術、若君の術。
อืมติดพิษด้วยแหละ
女神にひれ伏しなさい。
ไอ้ กระเด็นแต่ผมไม่ชอบซอฟบอสกระเด็นนะเพราะอะไรรู้ป่ะ มันทำให้เราต้องเดินตามอ่ะแล้วมันเสียเวลาในการทำ damage อืมเสียงสนั่นนะครับ อืม แต่ก็ไม่น่าจะตายอ่ะแต่เกินครึ่งหลอดก็โอเคแล้วเล่นสองรอบ อืมจะหมดเวลาแล้ว ไม่ทันมัวแต่เดินไง เนี่ยผมเบื่อตอนมันกระเด็นถอยหลังเนี่ย เสียเวลาเสียเวลาตอนเดิน ก็ประมาณนี้ครับเข้ามาให้ดูว่าเกมที่ผมเล่นฆ่าเวลาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงดีไม่ดียังไงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับส่วนผมส่วนตัวผมเนี่ยก็ ก็เล่นเพลินๆนะแต่ก็เล่นมาเป็นปีแล้วเนี่ยปีครึ่งแล้วเนี่ยไอ้คำว่าเพลินๆเนี่ย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับน่าจะครบถ้วนแล้วสิ่งที่ผมอยาก จะบอกว่าขิงก็ไม่ใช่ว่าตัวก็กากก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่คือพอดีมือขึ้นไงเปิดได้สามใบซ้อนไง สี่ดาวคาเทพธิดาก็เลย อารมณ์ดีครับเลยมาอัดคลิปให้ดู วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเล่นต่อแล้วก็ไปแล้วครับ โชคดีครับบ๊ายบาย